มาจ้าทุกคน สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะนี่ค่ะ บุ๋มกระไดมายางน้องหมานะคะนี่ค่ะพากันมายางน้องหมาตรงนี้จะเป็นที่แคมปิ้งนะคะ ทุกคนเป็นอันแคมปิ้งเป็นสำหรับคนมากางเต็นท์นอนนังสันค่ะ หรือมีรถบ้านนะคะ นี่ค่ะ เก็บภาพสวยๆมาฝาก
Het zwembad, zwembad.
Ja, is het uh,
Huh?
is het uh,
Ja,
een park of wat? Dat is een
Zwembad, zwembad voor de camping.
zwembad voor de camping.
Dit is camping, de hele
มีคนทางนี้เขาจะเป็นอันแคมป์นะคะ เป็นแคมป์แต่ว่าเป็นบ้านเป็นหลังนะคะ ฟังทั้งนุ่นฟังทั้งนุ่นจะเป็นกลางเต็นท์หรือว่ามีรถบ้านอะไรอย่างนั้นนะคะทั้งนี้ก็สิเป็นบ้านเป็นหลังนี่นะคะ อันตรงนี้ก็จะเป็นป่า ป่านี่ก็คือเฮาอันปั่นจักรยานก็ได้ได้แล่นออกกำลังกายก็ได้ หรือว่าช่วงหน้าเห็ดเก็บเห็ดก็ได้พี่น้อง นี่จ้ะ เก็บเห็ดก็ได้ จะประมาณนี้เด้อค่ะ นี่ค่ะ มึงเข้าเจ้ากับมาแคมปิ้งเข้าเจ้ากับ เอาจักรยานมาปั่น ประมาณนี้ค่ะ เราก็มาเดินหมา นี่จ้ะทุกคนบุ๋มก็ได้ มายางออกกำลังกายนะคะ มายางปลานี่จ้ะ ยางไม่ได้สักพักประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะบุ๋มก็ มายางอีกทั้งฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นป่าที่บุ๋มมาเก็บเห็ด เมื่อปีที่ผ่านมานะคะ ทุกคนนี่จ้ะ ก็มายางสำรวจก่อนเบิ่งเด้อค่ะป่า นี่ค่ะป่าต้นสน ป่าทั้งนี้เห็ดคือสิออกหลาย นี่ค่ะ อีกหนึ่งเดือนเจอกันนะเห็ดเพื่อนว่า นี่จ้ะทุกคน ป่าและธรรมชาติที่นี่แบบสวยงามที่สุดนะคะนี่ค่ะ ป่าจังสีนี่เห็ดผึ่งหน่อยเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งน้อยตามข้างทางอย่างนี้นี่ค่ะ เพราะว่าเวลาเก็บเห็ดผมจะบ่เข้าไปในอันนั้น จะไม่เดินเข้าไปในป่านะคะ จะเก็บเฉพาะ ข้างทางที่เฮ้ายางจังสีค่ะตาม ตามข้างๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ มาจ้าทุกคน ตอนนี้กะบ่ายโมงแล้วนะคะ บ่ายโมงครึ่งจ้ะ พอดีเราไปเดินหมาพึ่งกลับมาหอดบ้านนะคะ นี่เด้อค่ะทุกคน ดอกบัวกำลังบานค่ะ สายเพราะว่ามื้อนี้บ่มีแดดเด้อค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดนี่ก็คือ ดอกบัวบานนะคะก็สวยมากจ้ะ ดูนะคะทุกคน มึงเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือความสวยงามของดอกบัว เดี๋ยวมื้ออื่นน่ะนั่นบุ๋มสิไปสระบัวใหญ่เด้อค่ะทุกคนที่บุ๋มเคยทำคลิปให้ดูนะคะ เป็นสนามกอล์ฟเด้อค่ะ แบบสวนบัวยังไงคือสิงามค่ะค่ะทุกคน ที่บุ๋มเคยลงคลิปเมื่อสามอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ นี่จ้ะ อัน นี่นะคะ นี่ค่ะทุกคน น้ำตกน้อยๆหลังบ้านนะคะ เวลานั่งหลังบ้านก็ มีแห้งมีความสุขจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีจ้า มาจ้าทุกคน วันนี้บุ๋มได้พาน้องหมาไปเดินนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ สิพาทุกคนมาเบิ่งสวนบัวใหญ่เด้อจ้ะ นี่นะคะดูแบบไกลๆ ก็สิประมาณนี้จ้ะอันนี้ก็คือตรงนู้นก็จะเป็นอันร้านอาหารนะคะเป็นของสนามกอล์ฟ สิมีร้านอาหารแบบเราสามารถเข้าไปกินแบบบุฟเฟ่ได้นะคะ ส่วนตรงนี้มันก็จะเป็นอันสระบัวนะคะ ทุกคนแบบ อลังการงานสร้างมากค่ะ นี่ค่ะคิดถึง ทำให้คิดถึงหนองน้ำบ้านเราเลยนะคะ เดี๋ยวบุ๋มสิซูมไปเบิ่งไกลๆเด้อค่ะ ก็คือเขาอันนั้น เขายังบ่ทันได้ บานนะคะ แต่ก็คือประมาณนี้จ้ะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคน นู่นจ้ะ นี่ค่ะ อันนั้นก็จะเป็น รีสอร์ทนะคะ นี่ค่ะ นี่นะจ๊ะ นี่เด้อค่ะ ก็ กลัวกว่าบุมจะได้มาอีกกับประมาณนู่นนะคะ ทุกคนเกือบ สามอาทิตย์นู่นจ้ะ นี่ค่ะ ข้างๆ ข้างๆก็จะประมาณนี้เด้อค่ะ โอ้อยากย่างไปทางนู้นเด้อค่ะ ทุกคน นู่นจ้ะ อยากเดินไปทางนู้นจัง นี่เด้อค่ะ พี่น้อง นู่นค่ะ พระเอกของเราก็นั่งรอ นั่งรอบอกว่าเธออยากจะไป ถ่ายวิดีโอเธอก็ถ่ายฉันจะนั่งรอวาซาน นี่นะคะบุ๋มว่าถ้าเกิดว่ามันบาน บานเต็มที่เยอะๆคือสิตันงามคักจ้ะ นี่นะคะ เบิ่งเด้อค่ะทุกคน นี่ก็คือบัว สระบัวในฝันนะคะทุกคนถ้ามันมีพื้นที่หลายๆ ปลูกบ้าน อย่างนี้แล้วก็มีสระบัวมีสะพานยางขามจังซี่คือสิ คือจะโอเคค่ะจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูที่มันบานนะคะ นี่จ้ะ อืม นี่จ้ะทุกคนก็สิประมาณนี้ นี่นะคะ นี่จ้ะ ค่ะเอ๊ะมันจะฮิต นี่จ้ะทุกคนผมพามาเดินฝั่งทางนี้นะคะนี่ค่ะ ประมาณนี้จ้ะ สวยงามตามท้องเรื่องนี่เด้อค่ะทุกคน สวนบัว นี่จ้ะทุก คน
Er staat er altijd Asian food.
ยา
Staat boven.
นี่ค่ะทุกคนสามารถมากินอาหารจีนนะคะ คือสิคือเป็นแบบอาหารบกประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ ดูความสวยงามด้วยจ้ะทุกคน อ่าพี่น้องจ๋า มีแต่บัวทั้งนั้นเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะสวนบัวในฝัน เบิ่งค่ะมีเป็ดน้อยพร้อม มีเป็ดน้อยลอยน้ำ นี่จ้ะ หืม
Ja, Frisian, dan kun je opzoeken op internet.
เดี๋ยว ทุกคนค่ะดูนะคะ
Een auto.
นี่ค่ะอีกฝั่งทางนี้ กับประมาณนี้ค่ะ ทำยังไงเราถึงจะ เฮ็ดจังไดเฮาจังสิมีบ้าน เป็นอย่างนี้นะคะทุกคนในตัวบ้านบ่ปานใดเด้อค่ะแต่ว่าอยากจะมี นี่ค่ะสวนแบบนี้นะคะ สวนใหญ่ๆ
Zo'n zo'n zaak op
เด้อจ้ะทุกคนนี่นะ คะเป็ดนาเป็ดน้อยลอยน้ำ
de mensen. Also.
เบิ่งจ้าทุกคนสวยงามมาก เบิ่งเด้อค่ะ นี่จ้ะ อืม เบิ่งเด้อจ้ะ นี่ค่ะ สวยงามมากจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวผมจะหาแบบโซน กสิถ่ายรูปประมาณนี้เด้อค่ะ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ
Daar zit niemand.
Ja, misschien lang achterop zo, hè.
Die kan ik later open.